บ้านผมบ้านอำเภอศรีขอรภูมินะครับพี่น้องโอเคขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องกราบขอบ พี่น้องครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้องนะครับลูกช้างขอ มาถ่ายรูปด้วยเทินสาธุสาธุนะครับสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ปราสาทศรีขอรภูมินะครับจะทรงความแข็งแกร่งและจะทรงความแบบ ดูดีมากที่สุดจะแม่ ปราสาทของตรายี่ห้อ ตราปราสาทเดียวนี่โอเคนะครับ กาละแมที่ศรีขอรภูมิเป็นกาละแมที่ดังนะครับ8ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิและก็จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นะครับ ดูพี่น้องดูสวยงามมากเอกลักษณ์นะครับยิ่งกาละแมนะครับเป็นกาละสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับสาธุสาธุเด้อนะครับ ลูกช้างก็มาถ่ายรูปด้วยพ่อ ปลอดเลยนะครับแล้วก็หอมมากเลยนะครับ นี่แหละของดังของ อำเภอบ้านผมอำเภอศรีขอรภูมินะครับพี่น้องโอเคขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องกราบก่อนของ ปราสาทนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็จะเดิน รอบๆประมาณว่าให้พี่น้องดูสระน้ำ ที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับพี่น้องครับอำเภอศรีขอรภูมินะคือ อำเภอบ้านเกิดของผมนะครับคือผมอยู่บ้านโพมูล้อมรอบของ ปราสาทศรีขอรภูมินะครับระวังตกน้ำนะครับนั่นนะเขียนไว้ระวังตกน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับแม่ ปราสาทของตรายี่ห้อ ตราปราสาทเดียวนี่โอเคนะครับ กาละแมที่ศรีขอรภูมิเป็นกาละแมที่ดังนะครับขอบคุณมากเลยล้อมรอบของ ปราสาทศรีขอรภูมินะครับระวังตกน้ำนะครับนั่นนะเขียนไว้ระวังตกน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับบทชาวโลกเขานะครับ นะครับพี่น้องดูสิ สระน้ำก็สะอาดสระน้ำน้องขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ กระผมก็จะพยายามหาคลิปสวยๆงามๆนะครับพี่น้องมาให้พี่น้องได้ชื่นสมบูรณ์มากที่สุดในละแวกนี้นะครับพี่น้องนะแต่ละแวกนี้มีปราสาทเยอะแต่ปราสาทศรีขอรภูมิจะทรงความ ดูดีมากเลยแข็งแกร่งด้วยแล้วก็แบบล้อมรอบของ ปราสาทศรีขอรภูมินะครับระวังตกน้ำนะครับนั่นนะเขียนไว้ระวังตกน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับแม่ ปราสาทของตรายี่ห้อ ตราปราสาทเดียวนี่โอเคนะครับ กาละแมที่ศรีขอรภูมิเป็นกาละแมที่ดังนะครับชมได้ดูนะครับ ความสวยความ งามความอลังการนะครับลูกช้างขอ มาถ่ายรูปด้วยเทินสาธุสาธุนะครับอวดชาวโลกเขานะครับ นะครับพี่น้องดูสิ สระน้ำก็สะอาดสระน้ำตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับสาธุสาธุเด้อนะครับ ลูกช้างก็มาถ่ายรูปด้วยพ่อ แม่ ปราสาทของตรายี่ห้อ ตราปราสาทเดียวนี่โอเคนะครับ กาละแมที่ศรีขอรภูมิเป็นกาละแมที่ดังนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ปราสาทศรีขอรภูมินะครับจะทรงความแข็งแกร่งและจะทรงความแบบ ดูดีมากที่สุดจะสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง พี่น้องครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้องแม่ ปราสาทของตรายี่ห้อ ตราปราสาทเดียวนี่โอเคนะครับ กาละแมที่ศรีขอรภูมิเป็นกาละแมที่ดังนะครับสมบูรณ์มากที่สุดในละแวกนี้นะครับพี่น้องนะแต่ละแวกนี้มีปราสาทเยอะแต่ปราสาทศรีขอรภูมิจะทรงความ ดูดีมากเลยแข็งแกร่งด้วยแล้วก็แบบ พี่น้องครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้องชมได้ดูนะครับ ความสวยความ งามความอลังการได้ดูได้ชมนะครับพี่น้องสวยงามมากแล้วนะครับคือปราสาทศรีขอรภูมิจะทรงความอะไรนะแข็งแกร่งมากเลยนะครับ จะ นะครับพี่น้องนะครับอดชาวโลกเขานะครับ นะครับพี่น้องดูสิ สระน้ำก็สะอาดสระน้ำตลอดเลยนะครับแล้วก็หอมมากเลยนะครับ นี่แหละของดังของ อำเภอบ้านผมอำเภอศรีขอรภูมินะครับพี่น้องโอเคขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องกราบขอสมบูรณ์มากที่สุดในละแวกนี้นะครับพี่น้องนะแต่ละแวกนี้มีปราสาทเยอะแต่ปราสาทศรีขอรภูมิจะทรงความ ดูดีมากเลยแข็งแกร่งด้วยแล้วก็แบบสมบูรณ์ด้วยนะครับพี่น้อง ก็ จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ นะครับพี่น้อง ขอบคุณมากเลย ที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับพี่น้องครับอำเภอศรีขอรภูมินะคือ อำเภอบ้านเกิดของผมนะครับคือผมอยู่บ้านโพมู พี่น้องครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้องอันของ ปราสาทนะครับพี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็จะเดิน รอบๆประมาณว่าให้พี่น้องดูสระน้ำ8ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิและก็จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นะครับ ดูพี่น้องดูสวยงามมากเอกลักษณ์นะครับยิ่งกาละแมนะครับเป็นกาละอดเนี่ยนะครับแล้วก็หอมมากเลยนะครับ นี่แหละของดังของ อำเภอบ้านผมอำเภอศรีขอรภูมินะครับพี่น้องโอเคขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องกราบขอบว่า อะไรนะ ของโบราณนะครับพี่น้องนะครับ ของโบราณสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย8ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิและก็จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นะครับ ดูพี่น้องดูสวยงามมากเอกลักษณ์นะครับยิ่งกาละแมนะครับเป็นกาละแม ปราสาทของตรายี่ห้อ ตราปราสาทเดียวนี่โอเคนะครับ กาละแมที่ศรีขอรภูมิเป็นกาละแมที่ดังนะครับ นะครับ ขอบคุณมากเลยตลอดเลยนะครับแล้วก็หอมมากเลยนะครับ นี่แหละของดังของ อำเภอบ้านผมอำเภอศรีขอรภูมินะครับพี่น้องโอเคขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่น้องกราบขอบ นะครับ ว่า อะไรนะ ของโบราณนะครับพี่น้องนะครับ ของโบราณสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย8ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิและก็จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นะครับ ดูพี่น้องดูสวยงามมากเอกลักษณ์นะครับยิ่งกาละแมนะครับเป็นกาละก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่ปราสาทศรีขอรภูมินะครับจะทรงความแข็งแกร่งและจะทรงความแบบ ดูดีมากที่สุดจะ พี่น้องครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้อง ครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้อง ที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับพี่น้องครับอำเภอศรีขอรภูมินะคือ อำเภอบ้านเกิดของผมนะครับคือผมอยู่บ้านโพมูว่า อะไรนะ ของโบราณนะครับพี่น้องนะครับ ของโบราณสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย8ตำบลหนองบัวอำเภอศรีขอรภูมิและก็จังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้อง นะครับ ดูพี่น้องดูสวยงามมากเอกลักษณ์นะครับยิ่งกาละแมนะครับเป็นกาละว่า อะไรนะ ของโบราณนะครับพี่น้องนะครับ ของโบราณสาธุเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยจะคงความอร่อยหอมนะครับพี่น้องจะทรงความอร่อยตลอดชาวโลกเขานะครับ นะครับ พี่น้องดูสิสระน้ำก็สะอาดสระน้ำของ ปราสาทนะครับ พี่น้องก็ขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเดิน รอบๆประมาณว่าให้พี่น้องดูสระน้ำ พี่น้องครับดูสระที่ล้อมรอบของปราสาทศรีขอรภูมินะครับ เดี๋ยวผมถ่ายปราสาทศรีขอรภูมิให้พี่น้องได้ดูได้ชมนะครับ พี่น้องสวยงามมากแล้วนะครับ คือปราสาทศรีขอรภูมิจะทรงความอะไรนะแข็งแกร่งมากเลยนะครับ จะ นะครับ พี่น้องนะครับ ก็จะทรงความแข็งแกร่งมากเลยนะครับ แล้วสมบูรณ์มากนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับ สาธุสาธุเด้อนะครับ ลูกช้างก็มาถ่ายรูปด้วยพ่อ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับ สาธุสาธุเด้อนะครับ